โอเคกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับ อยู่ผมกินเช่นเคย วันนี้อยู่ในช่วงเกลือ หรือเปล่ามั้งนะครับ วันนี้ผมก็มารีวิวมาเปิดกล่องตัวของ SUB06 นะครับ ไม่ได้ซื้อขีดหนึ่งมาเพราะว่าขีดนี้ผมจะเก็บของใช้2 deck นั่นคือประชามนกิจทมินกับคอสโมดากูลเนาะ นะครับ วันนี้เสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยพอดี วันนี้ผมเจ็บคอนะครับ แล้วก็เป็นโรคไข้หวัดใหญ่ด้วยครับ อันนี้ผมอาจจะเพลียๆเสียงผมอาจจะเพลียๆเงียบๆหน่อยนะครับขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ผมอาจจะไม่ลงคลิปเลยครับ ยาวจนถึงวันที่ 22 นะครับ วันที่ 22 จะเป็นวันพิเศษคือผมจะอัพคลิป decklist 3 deck ลงเลยครับ โอเค เรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า แล้วก็พร้อมรีวิวกันเลยครับ โอเค เรามาจะมาเปิดสุ่มก่อนเนาะตามธรรมเนียมครับ หลังกล่องก่อน โอเค วันนี้มีอาวุธนะครับผมเป็นกรรไกรตัดเล็บ นะครับ <coughs> เนี่ยครับผมไอ ผมเป็นทั้งเจ็บคอนิดนึงแล้วก็ คันคอด้วยครับผมอาจจะพูดเบาๆหน่อย ถ้าผมพูดดังมากผมจะคันคอแล้วรู้สึกไอเลย ครับ เฮียเอากูมีเล็บนี่หว่าลืม เอามันไม่ใช่มีดมันหั่นไม่ได้ โอเค ทิชชู่มาก่อนรองไว้ ลองสติกเกอร์ไว้มันจะได้ไม่เลอะจำคลิปที่ผมรีวิว SSP 03 ได้ไหมครับ <laughs> ยังไม่ได้ขัดออกเลย มันติดกับ พื้นนะครับพื้นเก้าอี้ตัวของโต๊ะ มันทำให้ดึงไม่ออก พอดึงปุ๊บมันจะลอก เป็นแบบว่าลอกนี่มันจะลอกแบบนี้เลย ผมก็เลยไม่แกะดีกว่า เดี๋ยว โต๊ะมันจะไม่สวยนะครับ ดึงไงวะ อ๋อ โอเค เดี๋ยวแกะให้หมดก่อนนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการเปิดสุ่มแล้วก็รีวิวไปด้วยนะครับ ครับ มีหลายคนบอกว่า เฮ้ย พี่หายไปไหนนานทำไมแบบว่าไม่ทำมาคลิปเลย ก็ไม่รู้ว่าทำคลิปอะไรครับ พอดีกะว่าจะตัว spoil การ์ดชุด SCBT 03 นะครับ แต่ว่ามันมาที่ 22 เนาะ แล้วก็ผมจะอธิบายลงชุมชนนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายก่อนว่า หลายคนบางคนอาจจะไม่รู้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะโพสต์ในชุมชนก็คือ วันที่ 22 ครับ จะเป็นวันสุดท้ายที่ผมจะซื้อ บัดดี้ไฟท์ แล้วครับ ผมจะโพสต์ลงชุมชนว่าเพราะเหตุใดครับ อันนี้ผมพูดแค่นี้ก่อนเนาะ เพราะว่า ผมเจ็บคอ <laughs> เหนื่อยครับ เจ็บคอมากนะครับ แต่ว่า พูดได้อยู่นะครับ แต่พูดดังไม่ได้ เพราะว่า มันจะคันคอแล้วมันจะไอนะครับ โอเคอย่างรวดเร็วเป้าหมายของผมก็คือสุ่มแบบไหนก็ได้ครับแต่ว่าอย่าได้อบิเกลเป็นพิเศษนะครับโอ้ยหล่นหล่นหล่น อย่าได้อบิเกลเป็นพิเศษนะครับ โอเค โอเคคลิป3นาทีนะครับ แล้วก็ หลังจากที่ผมรีวิวไม่ได้รีวิว บัดดี้ไฟท์ ก็คลิปผมจะเป็นแนวแข่งกันตีกันละใน Discord นะครับหรืออาจจะชีวิตจริงเลยก็ได้ โอเค ก็มา จะได้สุ่มแล้วล่ะ โอเคหมดละกล่อง โอเค โอเค เรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ react ในการสุ่มอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับผมโอเค มาเริ่มจาก อันนี้กล่องอะไรก็คือกล่องแรกของเรา นะครับ โอเคอันนี้เป็นป้ายโฆษณาอันนี้เป็นฝูงสุ่มละ เดี๋ยวผมหลับตาก่อน โอเค เฮ้ย ตัวอะไรวะ บาร์บี้ได้อาบิเกลครับผมโอเค ดีใจครับเพราะว่าผมจะเล่นสายนี้อยู่นะเพราะว่าคอผมจะครบละนะครับ กล่องต่อไป สเต็ปเดิมอันนี้ ป้ายสินค้า เก็บนี่ก่อน ได้อะไรเอ่ย กรอบทองอีกแล้ว มันเหมือนอาบิเกลไหมวะดู มีความ คล้ายนะครับ โอเคไม่ใช่ละ โอ้อาโทล่านะครับผมพีไฮเซอร์ นะครับ โอเค มา เป็น ขาวๆแบบนี้ อาทูล่าหรือเปล่าแจ็คทำไมมันเริ่มไม่ซ้ำแล้ววะ อันเดิมอันเดิมโทษโทษโทษ อันเดิมอันเดิม กล่องสุดท้าย บล็อกสุดกล่องสุดท้ายเป็นตัวอะไร ชึบ ชึบ กรอบทองอีกแล้ว อ้าว <laughs> โอ้ไม่ ทุกคน ไม่ซ้ำนะครับ เป็นอะไรที่แบบว่าแปลกมากและได้ครบ4แบบด้วยกรอบทอง นะครับ บอกเลยเก็บสะสมแน่นอน นะครับไม่ ถึงแม้ผมจะไม่เล่นไลเทกับแจ็คแล้วก็อาโทล่าแต่ผมฟอยล์พี่ว่าฟอยล์ชุดนี้สวยนะครับ โอเคแค่นี้เนาะฟอยล์ที่สุ่มหลังก็ได้เป็น เดี๋ยวอ่านความสามารถเลยก็ได้นะครับโอเคเป็นตัวของพี่เดี๋ยวไม่กองไม่โฟกัส พี่เซเออร์ MF อาโทล่าอาร์เทสนะครับขอจ่าย3 gauge แนะนำใบบนสุดจากกองการ์ดเรา3ใบเข้าสู่ soul การ์ดนี้ หากการ์ดนี้และไอเทมพีเคเซอร์บนสนามเราจะไม่ถูกทำลายและ soul จะไม่โดนถอดด้วยความสามารถของคู่แข่งครับ มี counter act ครับในระหว่าง attack phase สองฝ่ายเลือกไอเทมพีเคเซอร์บนสนาม1ใบสามารถถอด soul การ์ดนี้ออก1ใบหากทำ stand การ์ดนี้ครับ แล้วก็การ์ด stand การ์ดที่เลือกครับผมก็คือเลือกรองเท้าถอด soul อาโทล่าเพื่อ stand รองเท้าครับ แล้วมี skill คือเมื่อการที่ stand ด้วยความสามารถการ์ดจะได้ยิงดึง damage ใส่คู่แข่งนะครับมี move โทเท soul guard ครับเป็นใบที่เอามาเพิ่ม wave แล้วก็เอามาทำให้ combo รองเท้ามันเกิดขึ้นครับ combo นี่คือ combo ส่งบอลให้กับคาตานะอะไรเอ้ยมันโอเค คนเล่นก็คือชื่ออะไรขอบใจนะคานาตะนะครับคนเล่นเป็นเจ้าของใบนี่คือคานาตะกับอาโทล่าครับที่จะส่งบอลส่งไปส่งมาแล้วก็ปล่อย ulti วน turn นะครับ ต่อไปเป็น อาบิเกลนะครับ call cost จ่าย2 gauge นะครับมีชารุไดครับสามารถตีได้ถึงแม้คู่แข่งจะมี monster ช่องกลาง หากเรามีชามานากิทามินเซตอยู่บนสนาม3ใบมากกว่าการโจมตีที่ไม่ใช้ link attack นี้ไม่สามารถถูกยกเลิกและความเสียหายไม่สามารถถูกลดลงได้ครับ และมี skill คือเมื่อเริ่มต้นช่วง attack phase ของเราครับหากเรามีชามานากิทามินเซตอยู่บนสนาม และเราสามารถ call การ์ดนี้ได้จากช่อง drop โดยไม่ต้องจ่ายค่า call ครับ Triple Attack เป็นตัวตีปิดเกมเนาะ นะครับผม call drop ได้ด้วย โอเค ต่อไปเป็นตัวสถาบันของฮีโร่นะครับกับ Star BP นะครับผม BP Agent Golden Dragoner Jack Knight นะครับผม BP ก็ย่อมาจาก Buddy Police นั่นแหละครับ มี call cost คือวางทับ monster หนึ่งใบบนสนามเราแล้วก็จ่าย2 gauge นะครับ หากเราสงสัย item อยู่การ์ดทุกใบบนสนามเราจะไม่มีทำลาย และจะไม่ถูก rest ด้วยความสามารถของคู่แข่งครับ หาก flag เราเป็น Hero World การ์ดทุกใบบนสนามและเรา power บวก10,000บวก2 cri หาก flag เราเป็น Star Dragon World การ์ดทุกใบบนสนามแข่งลบpower 10,000ลบ2 cri ครับ มี move TH Double Attack Soul Guard นะเป็นตัว ถ้าเล่นฮีโร่จะเป็น deck บุก แต่ถ้าเล่น Star มันจะเป็นแบบ deck wave แต่ถ้าเล่น deck Jackknife สาย PS BS เนี่ย มันเป็นอะไรที่เก่งมากนะครับ โอเค ต่อไปเป็นตัวโกงเนาะ สำหรับผมผู้นำแห่งภาคีตะวันอัศนีครับบาลบัตดราโกเรายาวนะครับ call cost จ่าย2 gauge ครับ ในระหว่าง turn ของเรา การที่มีคำว่าตะวันอัศนีทุกใบบนสนามจะไม่ทำลาย ไม่ถูก rest และคู่แข่งไม่สามารถ call monster จากความสามารถของการ์ดได้ครับ แล้วก็คือในโกงครับ deck หลาย deck ที่ call มาใน turn แต่ละ turn เนี่ยมันจะแพ้อย่างเช่น deck ทัศวรรค์ deck กาก้าที่มันต้อง call นะครับอย่างเช่นกาก้าจีวูดวิลหรือกาก้าจีโวเนี่ยจำเป็นต้อง call ครับแต่ฮะยืนใบนี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ทำให้คนเล่น deck ที่ชอบ call ใน turn ตีเนี่ย จะแบบเล่นไม่ได้เลยครับแล้วมี counteract จงมารวมตัวกันณดาบเล่มนี้นะครับผมในระหว่าง attack phase ทั้งสองฝ่ายครับดู top deck เรา5นะครับเปิด top deck เรา5 call monster จากคลาสสายฟ้าไม่เกิน2ใบ จะลงมาในช่องที่แตกต่างกัน โดยจ่ายค่า cost และนำการ์ดที่เหลือเรียงไว้ใต้กอง และการ์ดที่เรา call นั้นจะกลายเป็นเซตศูนย์จนกว่าจะออกจากสนามครับ ใช้ความสามารถ จงมารวมตัวกันณดาบเล่มนี้นะครับใช้เพียงหนึ่งครั้ง turn เนาะที่ protect นะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ์ดชุดของ SUB 06นะครับที่จริงมันจะมี buddy rare ด้วยแต่ผม ไม่ได้ครับได้กรอบทองที่ไม่ซ้ำใครด้วยนะครับ โอเคเรามารีวิวเลยดีกว่าหน้ากล่องไปแล้วครับเป็นตัวเดียวกันจากตัวที่กี้เนาะ โอเคเป็น Death Gaze Dragon นะครับ จ่าย1 gauge นะครับนำ top deck 1ไปเข้า soul counter act ในระหว่าง turn ของเราสามารถจ่ายเลือดหากทำนำใบสุดจากกองคู่แข่ง2ใบลงอยู่ในสนามในสภาพคว่ำหน้าครับและการ์ดนั้นจะถือว่าเป็น monster ไซส์ศูนย์ตี 1,000 กัน 1,000 ครับ1 cri ใช้ความสามารถได้เพียง1ครั้งใน turn ครับ มีติดชื่อ skill เนาะก็คือลงใหม่ก็ใช้ต่อได้นะครับและมี skill คือ Special Style ครับเมื่อการที่โจมตีหรือทำลาย monster คู่แข่งสำเร็จนะครับทิ้ง gauge คู่แข่ง2ใบครับไม่เกิน2ใบแล้วยิงคู่แข่ง2เลือดครับมี double soulguard นะครับผมเป็นตัวที่แยกร่าง คู่แข่งมีบอร์ด2ตัวจาก skill ใบนี้เราจะเอาตัวนี้มันตีตัวที่เรา ยังไงเดี๋ยวเอามาลากมากกว่านะครับตีปุ๊บตัด gauge นะครับโอเค ใบนี้เก่ง ผู้ปกครองแสนโฉดชั่วนะครับผมเวเวลนะครับ มี skill คือ Dead Rain นะครับเมื่อการได้เข้าสู่สนามหากเรามีมังกรดำใบอื่นบนสนาม ชาร์จจั่วหากมีความตายอยู่ได้จั่วนะครับการันตี ชาร์จ1จั่ว2ใช้ skill Dead Rain ได้เพียงครั้ง turn นะครับมี skill Spectral Strike ครับเมื่อการโจมตีหรือทำลายเมื่อ monster บนสนาม ของคู่แข่งถูกทำลายจากการโจมตีจะยิง1นะครับ ก็หากบนบอร์ดถ้าตัวนี้ตีเนี่ย จากที่ยิง2จะเป็นยิง3นะครับโอเค เดี๋ยวนี้เก่ง ใบนี้ก็เก่งเหมือนกันครับแต่ไม่ค่อยมีคนใช้นะครับผมโอเค สำหรับตัวของสาวกแห่งฌาปนกิจทมิฬออกเดออกเครบุสนะครับผม มี call cost คือจ่าย1 gauge นำ top deck 1ใบเข้า soul นะครับมี skill หากเรามีมังกรดำเซตอยู่บนสนามไซส์การนี้จะลดลง1ครับผม และมี counteract ในระหว่าง turn ของเราเลือกมังกรดำ1ใบบนสนามเราสามารถจะเลือกหากจ่าย stand card นี้ครับ stand card ที่เราเลือกใช้ความสามารถนี้เพียงหนึ่งครั้ง turn มิโซกะมันเป็นตัวมาตีมากกว่านะครับ ใบนี้รีมาครับ อันนี้เป็นของรีนะครับผมจากชุด SHBT 04 เก่ามากนะครับ แต่ใบนี้เก่งมาก เจนิเกตครับ Special Style ครับ การที่โจมตีทำลาย monster แข่ง เมื่อการโจมตีและทำลาย monster แข่งสำเร็จจะยิง1หน่วย แล้วก็หากเรามีมังกรดำที่ชื่อไม่ซ้ำกัน drop เรา4ใบหรือมากกว่าในช่อง drop นะ จะเป็นการยิง4หน่วยแทนครับ ถือว่าเก่งนะครับ แต่ว่า deck ยังไงดี deck อาบิเกลสายชามานิกิทมินเนี่ยเขาไม่เน้นตียิงเลือดนะครับ เขาเน้นการปิดแบบ control เนาะบังคับให้เลือดแข่งเลือดเป็น3แล้วฟื้นเลือดไม่ได้นะครับผมโอเคอันนี้รีมาให้เนาะ อันนี้ก็รีมาให้ครับ Wither Hoof นะครับผม มี skill Wind of Last Light นะครับเมื่อการที่เข้าสนามทำลายมังกรดำบนสนามเรา1ใบ นะครับเพื่อนนำไม้ตายมังกรดำจากกองการ์ดเราไม่เกิน1ใบขึ้นมือและสับของการ์ดนะครับแล้วก็ใช้ความสามารถ Wind of Last Light ในเพียงครั้ง turn รีมาให้ ตัวนี้เก่งนะครับผม สาวกแห่งชาปนกิจทมิฬนะครับผม d w a s o l a s นะครับผม skill พายุแห่งชาปนกิจทมิฬครับเมื่อการที่เข้าสนามทำลายมังกรดำใบอื่นบนสนามเรา1ใบหากทำนำ item หรือมังกรดำที่มีเซต จากกองการ์ดเราไม่เกิน1ใบขึ้นมือ2การ์ดใช้ความสามารถพายุแห่งชาปนกิจทมิฬในเพียงครั้งหนึ่ง turn นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเรียกชาปนกิจทมิฬเป็น Black Femoral แล้วกันนะครับเพราะว่ามันเรียกง่ายดีและเมื่อมี Black Femoral บนสนามเราโจมตีจะยิง1เลือดนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ใบนี้ก็เป็นชา เป็นไปนะเอาไม่ได้เป็นชามาริกิทมินนะครับแต่ตัวนี้ไม่เป็นชามาริกิทมินนะครับผม โอเคก็คือเป็นตัวของอเมเกลที่เล่นได้เท่านั้นนะตัวนี้ก็ติดชามาริกิทมิน โอ้ลืมข้ามไปหนึ่งนะครับแบตตี้ชั่วเนาะรีมาให้คอคอสทำ cast cost ทำลายมังกรดำ1ใบบนสนามเรานะครับเพื่อชาร์จ1 heal 1จั่ว2นะครับเป็นใบที่เก่งมากนะครับรีมาให้และความจริงก็ รีมาให้ในชุด69 บาทเนาะของอาบิเกลนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากได้เยอะๆก็ ชุดนี้ก็มีมาให้นะครับ จะเป็นตัวของ Dead Rune Sense นะครับ อันนี้เป็นชุดใบใหม่เนาะแต่ art เหมือนใบเก่านะจริง cast cost ครับคือจ่าย1 gauge ครับผมคู่แข่งเลือกทิ้งการ์ดตัวเองบนมือ1ใบจากนั้นนำ monster ที่เป็นมังกรดำและความตายที่มี power power 6,000 หรือมากกว่าจากกองการ์ดออกไม่เกิน2ใบขึ้นมือครับ จันเกตได้ทิ้งมือและได้ขุด drop ได้ขุดกองด้วยนะครับใบนี้เก่งนะครับผม ใบนี้ Design Destiny นะครับผม cast cost จ่าย2เลือดครับเลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านล่างนี้อย่างแรก เลือกการ์ดบนสนามคู่แข่งตามจำนวนมังกรดำที่ชื่อไม่ซ้ำกันที่เซตอยู่บนสนามเรานะครับเลือกการ์ดที่เราเลือกนะครับผม และเทคที่2ก็คือก็เลือกเหมือนเดิมแต่เทค2จะเป็นการทำลายเทค3ก็คือ จะลบ3 cri นะครับเทคเงื่อนไขก็เหมือนเดิมแต่ข้างบนจะเป็น rest ช่องกลางตรงกลางจะเป็นทำลาย ส่วนช่องล่างสุดจะเป็นลบ cri 3 cri นะครับส่วนมากเรามาใช้ text rest กับลบ cri นะครับผมเพราะว่า deck การทำลายสมัยนี้ก็มีเยอะแล้วนะครับ โอเค ต่อไปเป็น Motherless Predator นะครับ เป็นใบใหม่เนาะ ร่างการนี้ได้ในระหว่าง turn เรา และเรามี Speckle การ์ดที่มี Speckle Strike อยู่บนสนามนะครับเขาจะจั่วการ์ดหนึ่งใบจุด turn เนี้ยมังกรดำทุกใบบนสนามเราจะไม่ถูก rest ความ rest ด้วยความสามารถคู่แข่ง และได้รับ power บวก10,000และความเสียหายที่คู่แข่งจะได้รับไม่สามารถลดลงได้จากความสามารถของการ์ดนะครับผมโอเคก็คือ ความ พวกลด damage อะไรจะรับไม่ได้นะครับ ใบนี้ครับเป็นใบที่เก่งเลย ลาล่าไร้ชีวิต เซตนะครับระหว่างการต่อสู้ของ เมื่อระหว่างการต่อสู้ของ monster บนสนามเราที่โจมตีใส่ monster นะ ที่ไม่ใช่ link attack คู่แข่งเคาน์เตอร์ไม่ได้ แล้วก็เมื่อ monster ของคู่แข่งเข้าสู่สนามด้วยความสามารถของการ์ดนะได้ชาร์จ2ฮิวได้ชาร์จ2 gauge ได้ยิงคู่แข่งเลือด ไม่ค่อยได้ใช้ใน deck อบิเกลนะครับจะไปใช้ deck อื่น deck 606ขีอะไรมาเนี่ยได้ใช้ นะครับเดี๋ยวกินน้ำแป๊บนึง โอเคต่อเลยต่อไปเป็นเซตใบสำคัญเนาะ สำหรับตัวของ First Symphony ครับโพล็อก ชาปนกิจที่เซต ชาปนกิจที่เซตอยู่บนสนามจะไม่ถูกทำลายและจะไม่ถูกกลับขึ้นมือด้วยความสามารถคู่แข่งครับ แล้วก็เมื่อการที่ถูกเซตครับหากเรามีมังกรดำใบอื่นอยู่ การที่เราได้รับเลือด2หน่วยนะครับ และหากเรามีไม้ตายเซตอยู่บนสนามการ์ดทุกใบบนสนามแข่งลบ power defense อย่างละ 3,000 ครับ ลด power defense นะครับ ต่อไปเป็น เซคัส Symphony Skirt Soul นะครับ มังกรดำทุกใบบนสนามเราจะความสามารถจะไม่ถูกโลดโดยความสามารถของการคู่แข่งครับ แล้วเมื่อการที่ถูกเซตหากเรามีชาปนกิจใบอื่นจะได้จั่วครับ แล้วก็ หากเรามี ไม้ตายเซตอยู่จะเลือกแข่งไม่สามารถฟื้นฟูได้นะครับ อันนี้เป็นใบเก่าครับ BT04 เก่งมากครับสมัยก่อนดูเฉยๆนะ แต่ใบนี้เก่งนะครับ มันอ่านว่าLunatics นะครับ Lunatic นะครับผมคาสซอยครับจานิเกต เลือกนำการ์ดจากช่อง gauge คู่แข่งไปลง drop และหากเรามีมังกรดำ2ใบมากกว่าบนสนามเราคู่แข่งทิ้งการ์ดมา1ใบครับไปติดครั้งเธอเนาะ อันนี้ใบเก่านะครับ อันนี้ผมไม่อ่านอันนี้ชื่อยาวนะครับ จะ HEBT 03นะครับ อันนี้ของ100อันนี้ก็รีมาครับ เหมือนชุดตะกี้นี่เลยมาจากชุดตะกี้นี้เหมือนกัน เลือก monster บนสนามคู่แข่ง นะครับใบ แล้วเมื่อการนั้นถูกอะไร turn นี้ได้ที่จั่วได้เลือด1นะครับผมโอเค ของซับ600โซคีครับ Absolute Attack จบ turn นี้การต่อสู้ของการ์ดบนสนามเราเมื่อโจมตีใส่ monster คู่แข่งไม่สามารถเคาน์เตอร์ได้ เล่นกับ Burial นะครับ เป็นดูอัต Abyss นะครับผม Get Silsers นะครับผม นำมังกรดำหรือชาปนกิจรวมกันไม่เกิน2ใบจากช่อง drop เราเข้าสู่การนี้จาก2 gauge นะครับ การ์ดที่บนสนามสามารถโจมตีได้แม้คู่แข่งจะมี monster ช่องกลางครับและ monster ชาปนกิจทับมินทุกใบบนสนามเราจะไม่ทำลาย หรือจะไม่ถูกถอดกลับขึ้นมือด้วยความสามารถคู่แข่งครับ และจบ turn นี้หากเรามีไม้ตายเซตอยู่บนสนาม จบ turn เรานะจะได้ฮิว5มี triple attack กับ soulguard ด้วยนะครับ โอเค เป็นใบนี้เนาะเดี๋ยวนี้ผมไม่อ่านแล้วกัน pause อ่านได้เลยว่าเทคมันยาวมาก เป็นไม้ตายนะครับ เป็นจุดขายของ deck นี้เลย นะครับ โอเคพวกนี้ก็จะเป็นการ์ด reprint นะครับ3ใบ เดี๋ยวเราจะมาอ่านไม้ตายใบนี้ก่อน Last Symphony Epilogue นะครับ cast cost คือจ่าย2เลือดเซตนะครับผม ชามากิจทุกใบบนสนามเราจะไม่ถูก rest ด้วยความสามารถการคู่แข่งครับ เมื่อเริ่มต้น turn ทั้งสองฝ่าย หากคู่แข่งมีพลังชีวิต 4 หน่วยหรือมากกว่า ถ้าเรามีชาภารกิจทมิฬที่ชื่อการต่างกันที่เซตอยู่บนสนาม3ใบมากกว่า นับตัวมันด้วยนะครับ เริ่มคู่แข่งจะกลายเป็น3หน่วยครับ โอเค ประมาณนี้ครับอารมณ์เหมือนเดดเขานะครับ แต่เดดเขา request จะชนะเลยนะครับ อันนี้เป็นใบเก่าเนาะก็ เป็นของเสริมของ Dead Gate นะครับ จะชุด HBT04 ครับเก่ามาก อันนี้ก็เก่าเหมือนกันแต่ชุด HEBT EB01 นะครับ เก่ามาก ใบนี้ ครับ ก็ใครที่ตามหาอยู่ก็รีมาให้ครับสำหรับตัวของ Abigail Harbinger นะครับ แล้วก็แฟกเนาะโอเคเราไม่ต้องสนใจนะครับ เราไม่ได้เล่นสายนี้อยู่แล้ว เรามีแฟกนี้อยู่แล้วนะครับ ต่อไปเป็น deck Jackknife นะครับ อันนี้ไปแล้วอันนี้ Cosmo Dragoon นะครับ เดี๋ยวผม จะแยกเลยอันไหนคือแจ็คอันไหน Cosmo Dragoon นะครับ อันนี้แจ็ค อันนี้แจ็ค อันนี้ Cosmo Dragoon อันนี้แจ็ค อันนี้แจ็คนะครับผม อันนี้ Cosmo Dragoon Cosmo Dragoon นะครับ อันนี้แจ็ค อันนี้ Cosmo Dragoon นะครับ ประมาณนี้ นะ Cosmo Dragoon คือ deck นี้ทำมาเก่งขึ้นเยอะเลย ผมชอบคอนเซปต์ของ Cosmo Dragoon เป็นการทำนายหัว deck ในอนาคตเนาะ นะครับ ต่อไปเป็นเชคสเปียร์นะครับ call cost จ่าย2 gauge นำ top deck 2ใบเข้า soul ครับ counter act ในระหว่าง attack phase 2ฝ่าย แสดง top deck ของเรา1ใบ หากการ์ดนั้นเป็น Cosmo Dragoon ครับ เอาใบนั้นขึ้นมือ และจบ turn เนี้ย Cosmo Dragoon ทุกใบบนสนามเราได้รับ power defense อย่างละ 5,000 และ triple attack ครับ หากนั้นไม่ใช่ Cosmo Dragoon นำใบนั้นเรียงไว้ใต้กองนะครับมีใช้เทคนิคเพียงครั้ง turn นะครับ มี move เทเท soul guard นะครับผมเป็นใบ key หลักเป็นใบ wave นะครับผม อันนี้รีมาให้นะครับผม อันนี้ผมไม่อ่านเทคแล้วกันเนาะ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ อันนี้อ่านเลยครับ เป็นใบเก่งมาก แล้วตัวของไฮไลท์นะครับ มีชื่อ skill ครับลูนาเกตเมื่อการเข้าสนาม เปิด top deck เรา1ใบหาก top deck นั้นเป็น Cosmo Dragoon เอาใบนั้นขึ้นมือ แล้วได้จั่วการ์ด1ใบครับ ใช้ลูนาเกตได้เพียงครั้ง turn ก็คือลงมาการันตีจั่ว2นะครับผม วันนี้ก็เป็นใบเก่งครับ ใบหลบเป้านะครับ แล้วก็เป็นใบที่ทำ combo กับ top deck เนาะสทิสนะครับผม cast cost จันเกตครับ เข้าสนามนำเวทมนต์ Cosmo Dragoon เซตที่จากกองการ์ดเรา จากกองหรือ drop เราไม่เกิน1ใบขึ้นมือแล้วสับกองครับ ห้ามมาจากกองได้สับ counter act ระหว่าง attack phase สองฝ่ายนำการ์ดนี้ไปแปะใบแปะ top deck ของเราครับ แล้วหากทำได้เลือด2หน่วยมี move เอามาดีเป้านะครับผม อันนี้เป็น Cosmo Request นะครับผม ล่าได้แต่เมื่อเรามีในระหว่าง turn ของเราแล้วเรามี Cosmo Dragoon อยู่บนสนามเคาน์เตอร์ครับ แสดง top deck ของเรานะครับเป็นสูตรของเราครับหนึ่งใบหากใบนั้นเป็น Cosmo Dragoon เอาใบนั้นขึ้นมือแล้วก็ชาร์จ2จั่ว2ครับหากไม่ใช่จะเอาไว้ใต้กองนะครับก็คือการันตีชาร์จ2จั่ว3นะครับผมก็คือเหมือน ได้2 gauge ได้มือ3นะครับอันนี้ โอเค อันนี้เป็นใบ key หลักที่เอามาเล่น Cosmo Dragoon นะครับSpace Bridge นะครับผมการ์ดที่ถูกแสดงนะครับผมจะ top deck ของเราจะถือว่าเป็น Cosmo Dragoon ครับก็คือการ์ดที่แสดงก็จะเป็นถึงแม้จะเป็น generic หมากรุก Lost World นะครับหรือพวกราชันเขาอะไรจะถือเป็น Cosmo Dragoon หมดเลยครับและมี Counter Act เลือกการ์ดบนสนามแข่งหนึ่งใบ และนำการ์ด Cosmo Dragoon จากช่อง drop เราไว้ใต้กล่องครับหากทำการ์ดที่เลือกลบ power defense ละ 5,000 หรือลบ2 cri ครับใช้เทคนิคครั้ง turn ไม่ติดชื่อครับเราเซตหลายๆใบก็ลบคีหลายๆใบได้นะครับผมโอเค เป็นใบเก่งครับ เป็นตัวของ Cosmo Cast Protection นะครับไล่ได้ในระหว่างการโจมตีของ turn คู่แข่ง Counter Unity ครับแล้วก็แสดง top deck ของเราหากการ์ดเป็น Cosmo Dragoon เอาใบนั้นขึ้นมือและความเสียหายที่เราจะได้รับ จะลดลง3 3ครับผม จบ turn เลยนะ สมควรคู่แข่งยิงเลือดหรือตีมาจะลดลง3ตลอดเลยแล้วก็มีเทคคือนำการนี้ หากการ์ดที่ถูกแสดงไม่ใช่จะเอาไว้ใต้กล่องนะครับ ชีวิตประจำวันของ Space Colony นะครับผมเป็นการ์ดรีเนาะ Cosmo Dragoon ทุกใบรับ power บวก 3,000 และ Counter Act ดู top deck เอาหนึ่งใบหากทดได้นั้น แล้วก็จะเอาไป หาการ์ดที่ดูอ่ะจะเอาไว้บนสุดหรือจะเอาไว้ใต้สุดก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับผม จริงๆเอามา set buff พลังก็ได้ อันนี้ก็ reprint มาเหมือนกัน Cosmo Salus นะครับผมได้แต่เมื่อมี Cosmo Dragoon อยู่ Dragoon เท่านั้นนะครับ skill ชาร์จจั่วและเปิด top deck เราหากเราจะเอาใบนั้นอะไว้บนสุดหรือไว้ใต้สุดก็ได้แล้วแต่เรา เป็น Twin Dragoon Lance ไมเฮดนะครับผม เป็น item ที่เก่งนะครับแค่ equip cost จาก1 gauge นำ top deck หนึ่งใบเข้า soul หากเรามี Cosmo Dragoon อยู่บนสนามนะครับเป็น monster นะ การ์ดนี้แล้ว monster แล้ว Cosmo Dragoon ทุกใบบนสนามเราจะไม่ถูกทำลายจะไม่ถูกขึ้นมือความสามารถจะไม่ถูกยกเลิกหรือความสามารถของแข่งครับแต่ไม่กันเซตนะครับมันกันแค่ตัวมันกับ monster ทั้งบอร์ด แล้วมี counter act ระหว่าง attack phase สองฝ่าย เปิด top 5ครับ call monster Cosmo Dragoon ไม่เกินหนึ่งใบที่ดูอ่ะโดยไม่ต้องจ่าย cost นำการ์ดนั้นหรือไว้ใต้กองนะครับผม ใช้ความสามารถนี้เพียงครั้ง turn มีเคโซกะนะครับเก่งมาก โอเคหมดแล้วครับสำหรับ Cosmo Dragoon ต่อไปจะเป็นเซตจากนายละนะครับผม เริ่มจากใบนี้ก่อนเลย นะครับ เป็นตัวของ ชื่อยาวมากผมอ่านชื่อว่า Safety Beacon แล้วกันนะครับ ในระหว่าง Attack Phase 2ฝ่ายนำการ์ดในมือเราเข้าสู่ soul monster Neo Dragon หรือฮีโร่บนสนามเราหนึ่งใบหากทำได้ฮิวจั่วเนาะและหากเราใส่ item อยู่การ์ดนี้รับ power defense อย่างละ 5,000 ครับเหลือเมื่อจบการต่อสู้ของการ์ดนี้ที่โจมตี หากเราใส่ item ฮีโร่อยู่จนถึงเนี้ยการ์ดนี้รับ double attack ครับ soulguard นะครับผมเอามายัด soul แล้วก็เอามาตีได้นะครับอันนี้ เป็นไม้ตายนะครับผม ตัวของ Shining Full Shining Full Libe To Liber Late Stream นะครับผมคาซอสจ่าย3 gauge เลือกเชือกความสามารถหนึ่งอย่างจะได้อันนี้แล้วก็ได้ใบนี้เพียงครั้งคืนติดชื่อนะครับ skill สร้างความเสียหายจำแข่ง2หน่วยตามจำนวน หน่วยนีโอดากอนที่อยู่บนสนามของเรา หรือเทค2คือ stand การ์ดทุกใบบนสนามเราจน และจุดถึงนี้เรา stand ฮีโร่ทุกใบบนสนามเรา และจุดถึงนี้ เราได้ การ์ดที่เราสามารถโจมตี final phase ได้นะครับผม อ่ะ item นะครับ เป็นปืนนะครับผมปืนคู่นำ Neo Dragon หรือฮีโร่จากช่อง drop เราไม่เกิน2ใบเข้าสู่ soul การ์ดนี้จาก2 gauge ครับ หากเรามี monster ที่มีคำว่า BS BP Agent อยู่นะครับ ในชื่อการ์ดบนสนามนะครับ flag ของเราจะถือว่าเป็นฮีโร่และ star ในเวลาเดียวกันนะครับ และการนี้สามารถโจมตีได้แม้เราจะมี monster ช่องกลาง และเมื่อจบการต่อสู้ของการที่โจมตีหากเรามี Neo Dragon บนสนามจั่วหนึ่งแต่หากเราไม่มีฮีโร่ได้ยิงแข่งเลือดเราได้เลือดหนึ่งครับ เท double แฮ soulguard ครับเก่งมาก flag star แถมมาให้ ต่อไปเป็น Vesper Barrier ครับ ยศไล่ได้ในระหว่าง turn แข่งที่โจมตีเคาน์เตอร์ยกตีครับหากเรามี Neo Dragon ได้ชาร์จ2 heal 2หากเรามีฮีโร่บนสนามจั่วหนึ่งนะครับผมยกเลิกไม่ได้ด้วยนะครับ เราเป็น Star Justice นะครับผมจะใช้ความสามารถหนึ่งอย่างครับ ไม่ติดชื่อเนาะหากเรามี Neo Dragon บนสนามเราครับ นำการ์ดบนสนามแข่งกับขึ้นมือ หากทำได้ฮิวหนึ่งแล้วก็หากเรามีฮีโร่บนสนามทำลายหนึ่งใบแล้วก็ยิงแข่งหนึ่งเลือดครับ ต่อไปเป็นไปสถาบันครับ For the future นะครับผมจากเรื่อยๆครับชาร์จ2 gauge จากนั้นเปิดดู gauge นะครับ แล้วก็หากบนสนามแล้วก็หยิบ monster ที่ดูหนึ่งใบขึ้นมือครับ แต่หากบนสนามเรามีแจ็คหรืออาบิเกลอยู่ จะเป็นการหยิบอะไรก็ได้ขึ้นมือครับ ก็ใช้เธอละครั้งนะเป็นใบสามัญของ2 deck เลย Buddy Police ครับผมล่าได้ต่อเมื่อเรามี Neo Dragon หรือฮีโร่บนสนามครับเลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านล่างนี้นะครับ อย่างแรกจั่วการ์ดสองใบเคาน์เตอร์จบ turn นี้ flag เราจะเป็นทั้ง star และฮีโร่เลยนะครับ ต่อไปเป็นSearch Remnant นะครับผม call การ์ด call cost ของ Neo Dragon หรือฮีโร่ในจำนวน gauge ที่ระบุใน call cost จะลดลง1 gauge เมื่อการ์ดนี้ลงสนามในช่องซ้ายนะครับ นำ item ดวงดาวจากกองการ์ดเราไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือ และสับกองจากนั้นหากเรามีแจ็คไนท์อยู่บนสนามนะครับ สวมใส่ item นั้นเลยโดยไม่ต้องจ่ายโดยจ่ายค่า call cost เป็น move แล้วก็จะให้ตัวเดิมนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้เป็นการรีวิวสั้นๆเนาะแล้วก็เปิดสุ่มนะครับ ก็คลิปนี้ก็อธิบายอะไรไม่เยอะเพราะว่าผมไม่สบายนะครับผมแล้วก็อาจจะไม่ลงคลิปยาวเพราะว่าผมไม่สบาย ผมเป็นไข้หวัดใหญ่ด้วยนะครับผมอาจจะใช้เวลาพักผ่อนหน่อยนะครับแต่วันที่ 22 จะเป็นช่วงพิเศษเลยวันที่พิเศษคือผมจะจัด deck list 3 deck 3 คลิปในรวดเดียวเลยครับผมโอเคแล้วก็เป็นการ อะไรโพสต์ชุมชนนะครับ เป็นการบ่งบอกว่าตลอดที่ผ่านปีของ Buddyfight เนี่ยทำให้ผมรู้สึกไงนะครับ ก็สำหรับนี้ก็มีคลิปนี้มีแค่นี้ครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ